ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ ก็วันนี้เรามา ดูในส่วนของงานที่เปลี่ยนจอตัว iPad Air3 นะคะ ตัวนี้ก็แบบว่าเป็นตัวอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เปลี่ยนจอยากนะคะ เพราะว่าเนื่องจากตัว body นะคะ ค่อนข้างที่จะบาง ตัวจอก็คือขอบบางมากนะคะ แล้ว ก็มีเนื้อที่ในการติดจอที่น้อยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นจอเก่าของคุณลูกค้านะคะ ซึ่งอันนี้คือลูกค้าเคยเปลี่ยนจอแล้วก็เหมือนทำตกมาอีกนะคะ ก็คือแตกร้าวมาจากด้านในเลย ตัวนี้ค่ะช่างบัวได้ทำการเปลี่ยนตัวจอค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับงานประกอบอะค่ะ ก็อาจจะ ยากกว่า iPad ทั่วไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ทุกอย่างมันฟิตไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ช่างบัวได้ประกอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือแถมซ่อมปุ่มโฮมให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนทำตกลงมาแตกนะคะ จอแตกแล้วตัวปุ่มสลักข้างในมันแตกไปด้วย อันนี้ช่างบัวก็ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับงานประกอบนะคะ กับงานประกอบเครื่องก็อันนี้พร้อมจบส่งลูกค้าได้เลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจงานเปลี่ยนจอ iPad Air3 นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาทางร้านได้นะคะ ก็ที่ร้านยังรับเปลี่ยนอยู่นะคะ ใครที่สนใจสามารถสอบถามได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ